น้ำจะท่วมตึกประตูน้ำไม่แน่นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้เปล่าน้ำใต้มันจะเข้ามาตอนนี้มันท่วมทุกจังหวัดแล้วนะ ตรังนครศรีธรรมราชพัทลุงท่วมหมดเลยนะคุณผู้ชม อืม แล้วก็ตอนนี้คนตายเนี่ยเกือบสองร้อยคนแล้ว พี่น้องประชาชนที่ไปอย่าลืมนะ ไปช่วยอ่ะส่งให้ตรงไหนอ่ะ ส่งไปรษณีย์ไปได้หรือเปล่าบางคนมันไกลมันไปไม่ไหวหรอก ส่งกางเกงในทางไปรษณีย์ไปอ่ะ ให้ทหารที่เข้ามาช่วยเหลือตรงนั้นน่ะมันมีจุดที่เราจะไปมอบให้เขาได้หรือเปล่าเรือจักรีหลวงนฤเบศรอ่ะ เรือจักรีหลวงนฤเบศรกับเรือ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  เรือหลวงเรือหลวงช้างอ่ะ น่า ช่วยบริจาคกางเกงในให้ทหารหน่อยกับยาทาแก้เชื้อรา ยาทาแก้เชื้อรา บีเบียบอกโถกี้ต้องการเยอะไหมต้องการเยอะ มันมีขายนะใน ติ๊กต็อก ยังมีเลยใบหนึ่งรู้สึกร้อยกว่าบาทเองนะ ร้อยกว่าบาทแล้วก็กางเกงในใช้แล้วทิ้งก็มีตัวหนึ่งสิบห้าบาท ฉันมีซื้อไว้เลยฉันจะติดไว้ในรถเลยโถขี้สำคัญมากเพราะชาวบ้านมันอยู่บนหลังคามันไม่รู้จะไปขี้ตรงไหนไง บีเบียซื้อไปบริจาคเลย ใครที่ใครที่พอมีใครที่อยู่จังหวัดแถวนั้นน่ะช่วยหน่อยเถอะ หนึ่งโถขี้สองนมสำหรับเด็กทารกไม่มีนมกินเด็กทารกอ่ะ แล้วก็ แล้วก็ ผู้ใหญ่ต้องการโถขี้ทหารต้องการกางเกงในเพราะว่าไข่เน่าหมดแล้วแล้วก็ซื้อยาทาแก้เชื้อราให้ทหารด้วยกางเกงในถุงเท้า ไข่เน่าหมด แต่ว่าน้ำท่วมนี้เขาไม่ต้องใส่ถุงเท้าหรอกแต่ว่าไข่ไง มันเปียกลุยน้ำเน่าอย่างเงี้ยน่ะแล้วก็ไข่เน่าหมดตูดเน่าหมด เอาเอายาทาแก้เชื้อรา กับกางเกงในให้ทหาร เยอะเสเอาเป็นเอาเป็นพันตัวไม่มีเงินก็ซื้อได้มีเงินซื้อเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้น ก็ต้องผ่าซีบอกแม่ลีน่าคนหาดใหญ่นะอ๋อคนกำลังไปช่วยเหลือละ พิมพ์ริพายเอาไปแล้ว เอ่อมาดามฟินก็ไปมาดามฟินควักตั้งหลายล้าน แล้วก็คุณหมอสุนินมาดามปูจาเคที่เขากำลังเตรียมของหาคนขนไปอยู่ มันไม่ใช่ง่ายนะหาดใหญ่ไกลชิบหายเลยนะ ขนจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงนั่นน่ะต้องเอาหกล้อขนไปอ่ะคนขับเขาก็ไม่เอาเขากลัวน้ำท่วมแล้วไปไม่ได้ไฟรถไปตายอยู่กลางทางอะไรเขาก็กลัวกันทั้งนั้นเนี่ย แล้วเห็นคนตายเยอะแยะคนเขาไม่อยากไปเขากลัว อืม มาเฟียบอกเทียนด้วยไหมแม่ เทียนเหรอฝนมันตกนี้จะจุดถ้าเขากำหนดราคาลงไปต่อเขาไม่ได้หรอกเขาจะมีกำหนดเป็นแพลตฟอร์มเขา แล้วขายเนี่ยมันอยู่ในแพลตฟอร์มเขาลุงไม่เคยซื้อเลยใช่ไหมถึงได้ถามโง่ๆแบบเนี้ย มดสองห้าแปดบอกว่าแม่กินข้าวกินแล้ว เนี่ย ซื้อไอ้เนี่ย ไส้กรอกอีสาน แล้วก็ไปอบหม้ออบลมร้อนสี่สิบห้านาทีแต่ว่าเนื้อข้างในมันอ่ะ มันดูแล้วไม่ไม่กล้ากินกลัวมันไม่สุกเดี๋ยวกินแล้วมันจะแบบแต่เปลือกข้างนอกมันก็มันก็กรอบเลยนะแต่เนื้อข้างในมันไงเนี่ยมันเป็นแดงๆเนี่ย แม่ก็เลยไม่กล้ากินเลย ว่าจะไปอบซ้ำให้มันสุกๆกลัวไง กลัวหูดับ เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่สุกกินแล้วมันจะหูดับไง ซุปเปอร์ผ่านแล้วก็เช้าอ่ะเอาข้าวผัดที่วันนั้นผัดไว้ตั้งแต่วัน วันเสาร์ใช่ไหมผัดข้าวผัดไง ผัดข้าวผัดไว้รู้สึกจะผัดข้าวผัดไว้เออ วันอาทิตย์หรือวันเสาร์เอาวันอาทิตย์มั่งผัดข้าวผัดอ่ะ ข้าวผัดเบคอนเนี่ย ซื้อข้าวบาสมาติมาโลหนึ่งแล้วก็ไข่ใส่ยี่สิบสามฟองแต่เบคอนมันมันมันเละเลยเลยไม่ได้กินเอาแช่ต่อ ก็ผัด เดี๋ยวสงสัยต้องเอาเบคอนมาใส่หม้ออบลมร้อนให้มันกรอบๆ โสพลบอกว่าอาจารย์ลีน่าคิดว่าเดือนหน้าจะยุบสภาเขาบอกวันที่สิบสองธันวา ซูเปอร์พันบอกแม่พูดเรื่องสงขลาหน่อยก็ตอนนี้มันท่วมทุกจังหวัดแล้วว่ะ ตรังพัทลุงนครศรีธรรมราชมันท่วมทุกจังหวัดแล้วว่ะทางภาคใต้อ่ะ มันเขื่อนมันแตก จังหวัดตรังอ่ะเขื่อนมันแตก น่าสงสารชาวใต้มาตอนนี้เขาต้องการนะคะนมให้เด็กทารก ขาดแคลนนมให้เด็กทารกแล้วก็โถขี้ เพราะว่ามันมันไม่มีที่จะขี้ อยู่บนหลังคาอยากได้โถขี้ แล้วก็ ทหารอยากได้กางเกงในเพราะว่าทหารไปลุยน้ำจนแบบไข่เน่าหมดแล้วอยากได้กางเกงในอยากได้ยาทาแก้เชื้อราเพราะว่าขาเขือเน่าหมดขาหนีบเน่าหมดเพราะตูดเติดเน่าหมดเพราะกางเกงมันเปียกไง ใครที่ไปก็ซื้อกางเกงในไปฝากทหารด้วยซื้อยาทาแก้เชื้อราไปฝากทหารด้วย พัชรกิติกรบอกแม่คิดยังไงครับกับอนุมัติงบ สี่พัน ล้านแข่งรถที่สนามบุรีรัมย์อ้าว ก็เขาเป็นรัฐบาลนะเขาก็อะไรที่มันจะเอื้อประโยชน์เงินเอื้อประโยชน์กับพวกเขาเขาก็ต้องอนุมัติอยู่บนเตียงเล่น ติ๊กต็อก ทั้งคืนนะเล่นไปจนถึง ปวดหัวมากแล้วก็เผลอหลับไปหน่อย อย่างเงี้ย คนอายุเยอะแล้วมันนอนไม่ค่อยหลับ อืม เอ็ม ดี บอกคนที่สละสิทธิ์ เอ็ม ยู แม่คิดว่าทำถูกแล้วใช่ไหมครับไม่ถูกมันงี่เง่ามันไม่ได้ที่หนึ่งมันก็ไม่เอามันจะเอาที่หนึ่งที่หนึ่งมีแค่ตำแหน่งเดียวอ่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะใช่ไหม นี่แหละที่สำคัญที่ลาอูมันเลือกเม็กซิโกเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันให้อีพวกนั้นมงอ่ะมันก็งี่เง่ามันก็ทิ้งสัญญาพอได้ตำแหน่งแล้วทิ้งสัญญาไม่ทำต้องมานั่งฟ้องร้องมัน ก็ดูพี่ณวัฒน์เป็นตัวอย่าง อีอินเดียนั่นน่ะเห็นไหมป่ะ ให้มันได้อ่ะเสร็จแล้วอ่ะมันมันทิ้งสัญญามันหนีกลับประเทศไม่ต้องทำปีหนึ่งไงมันหนีเลย แล้วไปแถลงข่าวทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีก เดี๋ยวนี้มันเลี้ยงยากพวกนี้พวกนางงามคนรุ่นใหม่เลี้ยงยากมากนะมันไม่ได้เหมือนคนสมัยก่อนนะคนสมัยก่อนมีความอดทนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ นางงามของสมัยก่อนนะ เออมีสัญญากี่ปีก็ปฏิบัติตามสัญญาแต่เดี๋ยวนี้มันงี่เง่าอ่ะลาอูมันถึงจะขายไงมันปวดหัว และโดยเฉพาะแฟนๆดูก็เป็น แอล จี บี ที พวกนี้ก็จะอารมณ์รุนแรง พอพูดอะไรวิเคราะห์อะไรไม่ถูกใจมันมันก็มาด่าบอกจะตบฉันด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะว่าไอ้คนที่ส่งมามันอาจจะปั่นอาจจะโกหกตอแหละไอ้คนที่ส่งนี่แหละ เพราะว่าพอมันส่งลิงก์เพจมากูเข้าไปดูไม่มี มันบอกอ๋อเขาส่งในไลน์กลุ่มมันโกหกตอแหลเพราะตอนที่มันส่งมาเนี่ยมันจะเป็นเพจมันเลยไง ไอ้คนที่ส่งนี่แหละตัวดีไอ้ตัวนี้อ่ะ มันอาจจะเป็นคนทำขึ้นมาก็ได้เข้าใจหรือเปล่า ทวีชาติปานเพชร คนที่สละสิทธิ์ เอ็ม ยู ก็ไม่เป็นไรหรอกมันอยากจะสละก็สละไปเดี๋ยวเอาเปอร์โตริโกเข้าเอาโคลัมเบียเข้าเอาจีนเข้าก็จบ อืม คนสวยๆตั้งเยอะบราซิลก็สวยมากเลยบราซิลเปอร์โตริโกโคลัมเบีย สวยกว่าอินิโกเยอะ อืม ฟอร์เฟมบอกแม่คิดยังไงกับข่าวที่เขาเอาปืนไล่ยิงเอ้า ก็บ้านเขาเป็นกระจก แล้วมันไปขับเรือแบบอย่างเร็วเลยอ่ะ สนุกสนานซิ่งอ่ะ มึงไปขับมึงอยากซิ่งไปขับที่ทะเล อันนี้บ้านคือน้ำท่วม แล้วไปขับเร็วอย่างเงี้ยกระจกบ้านก็แตกหมด มึงดูบ้านกูเนี่ยกระจกเปลือยอย่างนี้นะ ข้างหนึ่งนี่แสนห้าสองข้างสามแสนนะจะให้ดู เขาก็ต้องปกป้องเดี๋ยวเพราะว่าพูดกับมันแล้วมันไม่เชื่อใช่ไหมก็ต้องไล่ยิงมันเลยมันจะได้ไม่มาไม่มาขับเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยข้างนี้แสนห้าข้างนี้แสนห้าบานนี้สามคนนึงเนี่ย รับบริจาค ให้คนเอาของไปสมทบ แต่พอไปถึงภาคใต้ติดป้ายที่รถชื่อมันคนเดียวไม่บอกเลยว่า เอฟ ซี มันร่วมบริจาค เอฟ ซี มันไม่พอใจเลยบอกโอ้ยดอกทองหลอกเอาหน้าคนเดียวไงอีสัตว์นั่นน่ะ รู้หรือเปล่า เป็นฉันฉันก็ยิงฉันพูดตรงๆนะเป็นฉันฉันก็ยิง แต่ต้องเป็นแบบทหารอย่างนี้สิ ทหารเขาไปช่วยเขาใช้โดรน เขาหย่อนอาหารลงมาให้เลยใช้โดรนหย่อนลงมาใช้เฮลิคอปเตอร์ไปส่งใช้เรือยางถ้าหาก ชาวบ้านที่แบบไม่ได้อยู่ตึกสูงเขาก็แบบโดรนเข้าไม่ได้เขาก็ใช้เรือยางเข้าไป แล้วเขาก็เดินเข้าไปให้ บางทีเข้าไม่ได้ก็เดินน่ะเดินลุยน้ำเข้าไปให้ เนี่ยทหารเนี่ยช่วยจริงแต่ไอ้พวกขับเจ็ตสกีพวกเนี้ยพวกอยากดัง พวกสนุกไอ้สัตว์มึงไปขับอย่างรวดเร็วงั้นนะบ้านเขาพังหมด น้ำท่วมไปเดี๋ยวน้ำลดบ้านเขายังอยู่ไอ้สัตว์แต่มึงไปขับอย่างเงี้ยบ้านเขาพังหมด พอน้ำท่วมแล้วเขาหมดตัวน่ะไอ้สัตว์ไม่มีเงินจะซ่อม เป็นกูกูก็ยิง ไม่ใช่ ที่ว่าอาจจะขนคนไข้อะไรไม่ใช่ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย มันเห็นน้ำท่วมมันไปขับเจ็ตสกีสนุกมันของมันไงสันดานพวกนี้ มึงไม่ได้คิดถึงหัวอกคนที่น้ำท่วมบ้านเขาพังเขาเสียหาย มันเป็นกระจกมึงเนี่ยกูชี้กระจกให้มึงดูเนี่ย เห็นไหมบ้านกูก็เป็นกระจกไม่ใช่แค่ชั้นนี้นะ ห้องนอนฉันก็เป็นกระจกชั้นสามก็เป็นกระจกบ้านฉันเนี่ยเป็นกระจกหมดอ่ะ เฉพาะค่ากระจกในบ้านฉันหนึ่งล้านบาทอ่ะ แล้วน้ำท่วมมึงไปขับอย่างนั้นเนี่ยเขาเสียหายดิเป็นกูกูก็ยิงค่ะเพราะตะโกนบอกแล้วมันไม่ได้ยินมันไม่เชื่อนี่ เขามีตะโกนบอกมันแต่มันขับมาอย่างเร็วเลยขับอย่างแรงเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ใช่ที่สนุกของมึง แล้วพวกมึงอยากสนุกพวกมึงไสหัวไปหมดเลยตอนนี้ทหารก็มาช่วยแล้ว ที่แต่กระจกใช้เวลาเป็นเดือนนะและยิ่งอยู่ในห้างอย่างนี้นะขนกระจกขึ้นลงลำบากไม่มีใครอยากทำนะจะบอกให้รู้ไว้เราต้องเข้าใจเจ้าของบ้านเขา เป็นกูกูก็ยิงค่ะรำคาญพวกเหี้ย มึงอยากสนุกมึงไปโน่นเลยไปขับที่ที่ที่ทะเลไม่ใช่มาขับในบริเวณชาวบ้านเขาอยู่อย่างนี้ ธีราเดชบอกว่าแม่ว่าตอนนี้อาชีพแอร์โฮสเตสสจวตน่าสมัครไหมครับเงินเดือนดีนะ แต่ว่าเป็นนักธุรกิจดีกว่ารวยเร็วกว่า สมัยก่อนนะเด็กๆสมัยก่อนนะอู้ยอยากจะเป็นแอร์เป็นนางฟ้าแต่แท้จริงไปทำอะไรรู้ป่ะ เสิร์ฟน้ำให้คนกินบนเครื่องบิน ล้างส้วมด้วยนะคือมึงเข้าไปวันนั้นไปเข้าเวรมึงต้องคอยล้างส้วมให้สะอาดด้วยคนที่เข้าเวรเป็นเป็นแอร์ต้องล้างส้วมในในเครื่องบินนะ เข้าใจหรือเปล่าต้องเข้าไปดูถ้าเกิดว่าคนผู้โดยสารไปอาเจียนไปอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าไปทำความสะอาดด้วยนะ รู้หรือเปล่า สมัยก่อนไงคนคิดไม่เป็นโอ้ยอยากจะเป็นนางฟ้าแอร์แท้จริงไปเป็นพนักงานเสิร์ฟบนเครื่องบิน ล้างส้วมในเครื่องบินด้วย เดี๋ยวนี้คนมันฉลาดแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาเอาเขาเป็นนักธุรกิจเดี๋ยวนี้มีออนไลน์ถ้ามึงทำคอนเทนต์ดีๆมีคนดูเยอะตอหลดตอแหลสร้างกระแสดราม่าเดี๋ยวมึงก็รวยแป๊บเดียวอ่ะเหมือนอีดอกทองนั่นเนี่ยแป๊บนึงก็รวยได้สองร้อยล้าน อืม กินข้าวกับอะไรเนี่ย กูเอากูสั่งไส้กรอกอีสานมาแล้วก็ไม่กล้ากินเพราะเนื้อข้างในมันแดงๆอ่ะ กลัวว่ามันจะไม่สุกเดี๋ยวกินแล้วหูดับ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วพรุ่งนี้มาอบอีก อบอีกครึ่งชั่วโมง ให้มันสุกๆกลัวอยากกินไงแต่มันไม่มีไงนั่นน่ะ ไอ้ขิงดองถ้ามีขิงดองจะอร่อยมากกับพริกทอดอ่ะ มันไม่มีไงหรือว่ามีพริกขี้หนูไงไม่มีที่บ้านไม่มี อันนี้เราใส่หม้ออบลมร้อนวันนี้แม่ซื้อเครื่องมาใหม่เลยเครื่องเก่าพังเสียตั้งแต่สองวันก่อน ซื้อเครื่องนี้มาเนี่ยแม่งสองพันกว่าบาท แล้วยังไงรู้ป่ะแม่งหลอกใน TikTok แม่งพิมพ์เป็นว่าทีฟาวแต่ของมาจริงไม่ใช่ทีฟาวยี่ห้อที่อะไรก็ไม่รู้ กูก็หยวนเลยเพราะว่ากูไม่มีไม่มีเครื่องใช้อะหยวนหยวน สองพันสองร้อยบาท มันลงใน TikTok ยี่ห้อทีฟาวแต่ของมาถึงไม่ใช่ทีฟาว มีดีอยู่ข้างหน้าอะไรก็ไม่รู้ แม่งเหี้ยชิบหาย TikTok มีแต่พวกสิบแปดมงกุฎมิจฉาชีพ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ถ้าใคร อยู่ใกล้ๆแถวนั้นน่ะซื้อกางเกงในไปให้ทหารทหารก็ขอมาไข่เน่าหมดแล้วขอยาทาแก้เชื้อราด้วยเพราะขาเน่าหมดมันย่ำน้ำอย่างนั้นน่ะ ไข่เน่าตูดเน่าขาหนีบเน่าหมด ขอกางเกงในให้ทหารด้วยค่ะสีดำอ่ะไซส์ L ไซส์ M ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ขอยาทาแก้เชื้อราซื้อให้ทหารเขาด้วยดาราคนไหนที่มีเนาะช่วยหน่อยเถอะที่มีเงินนะ ดารานักแสดงทั้งหลาย ช่วยหน่อยเถอะแล้วก็เด็กทารก เขาต้องการนมเด็กทารกอ่ะแรกเกิดไม่มีนมกินนมผงอ่ะสำหรับเด็กทารกแล้วก็โถขี้เพราะว่าชาวบ้านอยู่บนหลังคาไง ไม่มีโถขี้ ช่วยบริจาคโถขี้ให้หน่อยฉันเห็นเห็นมีขายนะไอ้นั่นน่ะห้างสรรพสินค้าน่ะมีขายนะเป็นโถขี้ไงใช้แล้วทิ้งไง โถขี้ใช้แล้วทิ้งไง ก็ตอนนี้มันท่วมทั้งพัทลุงทั้งจังหวัดตรังตรังก็เขื่อนแตก แล้วก็นครศรีธรรมราชก็ท่วมคือภาคใต้เนี่ย ท่วมหลายจังหวัดเลยอ่ะ ช่วยกันหน่อยนะพี่น้องประชาชนที่น่ารักทุกๆท่าน นะ คุณอุษาบอกคุณรีน่าน่ารักขอบคุณค่ะ วิชัย หกห้าหนึ่งบอกภาคใต้น้ำท่วมหนักก็ใช่ไง ก็ขอร้องพี่น้องประชาชนบอกว่าตอนนี้ที่ขาดแคลนนะคะสำหรับคนที่จะเอาของไปบริจาคนะคะนมผงสำหรับเด็กทารกแรกเกิดไม่มีค่ะช่วยเอาไปบริจาคหน่อยค่ะโถขี้ที่แบบว่าเป็นแบบโถขี้กระดาษก็ได้ มันมีขายอยู่อันนึงร้อยกว่าบาทเองเอาไปเยอะๆหน่อยไม่มีโถขี้อยู่บนหลังคาไม่รู้จะไปขี้ที่ไหน แล้วก็ ทหารเขาขอนี่ทหารขอ ขอกางเกงใน เพราะว่าไข่เน่าหมดแล้วตูดเน่าขาหนีบเน่าหมดแล้วขอยาทาแก้เชื้อราด้วยเพราะทหารเขาใส่ลุยน้ำไปช่วยประชาชนไงแล้วก็ไม่มีชุดเปลี่ยนไม่มีกางเกงในเปลี่ยนแล้วไข่มันเน่า ตูดเน่าขาหนีบเน่า มีแผนไปช่วยที่ภาคใต้ไหมถ้าไปฉันก็เอาเงินไปช่วยอย่างเดียวฉันไม่ฉันขนของไม่ไหวหรอกเพราะว่าฉันแก่แล้วหกสิบเจ็ดแต่ว่ารถฉันก็ไม่มีอีกอะ รถ Fortuner ไปทำอยู่แล้วก็มีรถเบนซ์อีกสี่คันคันหนึ่งไปติดตั้งแก๊สสามสี่เดือนแล้วยังไม่เสร็จ มันรออะไรชิ้นหนึ่งอะ แล้วก็อีกสามคันก็พระเจ้าหาวคันหนึ่งสามสี่สิบปี มีมี เอส ห้าร้อย แมงกลัวจะไปดับกลางทางเนี่ยน้ำท่วมอย่างเงี้ยแล้วก็มี เอส สองแปดศูนย์ แล้วก็มีเบนซ์ตากลม อี สองสามศูนย์ ห้าร้อยหกสิบ เอส ซี แอล อ่ะ ไปทำ ใส่ถังใส่แก๊สอยู่จะได้ประหยัด เติมน้ำมันทีไปไหนทีค่าน้ำมันหมื่นกว่าบาทไม่ไหว รถมันใหญ่ห้าร้อยหกสิบ เอส ซี แอล อ่ะ คันนี้ เดลินิวเป็นเจ้าของ เมื่อ สามสิบสี่ปีก่อนนำเข้าจากประเทศต่างประเทศทั้งคันเลยนะสิบหกล้านสามสิบสี่ปอนด์ปีก่อนนะเงินสิบหกล้านสิบหกล้านเท่าตอนนี้ก็ร้อยหกสิบล้านเนี่ย เราซื้อต่อจากเขามา เป็นมือสอง แล้วเราค่าเปลืองน้ำมันเราก็เลยไปติดตั้งแก๊สมันจะได้ประหยัด อืม อ๋อเขาบอกว่าแม่ได้ดูเพื่อนราอูออกมาคุยกับราโอหนึ่งในกรรมการถอนตัวไม่ว่ามีคลิปเสียงราอูไม่ให้เวเนมงแต่ให้แม็กมง ก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาลงทุนไปตั้งหลายพันล้าน แล้วก็ไปเอาคนอื่นคนอื่นมันงี่เง่าแล้วมันไม่ยอมทำงานแต่เอาเม็กซิโกคนเนี้ย พ่อของไอ้ผู้หญิงที่ได้มงเนี่ยพ่อมันรวยมากมีอิทธิพลเป็นมาเฟียอยู่ที่เม็กซิโก พ่อมันนี่อนุมัติเงินเนี่ยให้ราอูอ่ะเจ็ดร้อยสี่สิบห้าล้านโครงการหนึ่ง ให้ราอูได้งานเจ็ดร้อยสี่สิบห้าล้าน ทำไมอ่ะ แปลกตรงไหนอ่ะถ้าเขาเอาเม็กซิโกคนนี้อ่ะมันจะได้แบบยอมทำงาน เอาคนอื่นมันก็ไม่ยอมทำงานเห็นไหมอ่ะ พอไม่ได้ที่หนึ่งเห็นไหม ก็ถอนตัวถอนตัว แล้วที่หนึ่งมันก็มีได้คนเดียวอ่ะมึงจะเอาที่หนึ่งทุกคนน่ะอีนิโกไม่สวยก็จะเอาที่หนึ่ง โอดิวัวสวยที่ไหนมึงดูหน้ามันจะไม่สวย แต่ชุดมันน่ะสวยยอมรับมันเดินสวยรูปร่างมันสวยแต่หน้ามันไม่สวย เออ แล้วก็อีเวเนก็จะเอาที่หนึ่งพอไม่ได้ที่หนึ่งก็จะถอนตัว อ่าอีโอดิวัวก็จะเอาที่หนึ่ง เอาที่หนึ่งหมด ที่หนึ่งมันมีได้คนเดียวอ่ะมันงี่เง่าพวกนี้อ่ะฉันเนี่ยเห็นใจลาอูเลยนะอันนี้ฉันพูดตรงๆฉันเห็นใจลาอูเลย ก็คือเคยดูพี่ณวัฒน์ไหมอ่ะ ตอนนั้นประกวดมิสแกรนด์โลกหรือไงเนี่ยแล้วอีอีอีอินเดียได้อ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เอามันมาช่วยขายของแล้วยังไม่ทันครบปีเลยมันหนีเลยหนีกลับประเทศไปเลยแล้วไปแถลงข่าวใส่ร้ายทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ลาอูเขาก็เห็นแล้วเขาก็ต้องเอาคนที่ใช้งานได้อ่ะดีต่อบริษัทเขาอ่ะก็ลงทุนไปตั้งหลายพันล้าน อย่างน้อยๆผู้หญิงคนนี้ไป เป็นลูกหลานของคนที่รู้จักกันใช่ไหมแล้วอยู่ในประเทศเขาเขาก็ใช้งานได้เขาเปิดคาสิโนทั่วโลกเลยมีเงินเป็นหมื่นล้านเขาก็ใช้เม็กซิโกผู้หญิงคนเนี้ยไปโปรโมทคาสิโนของเขาไง มึงเอาคนงี่เง่ามาแล้วให้มันมงแล้วมันไม่ยอมทำงานนะ มึงรู้หรือเปล่า อันนี้อันนี้คราวนี้ฉันเห็นใจลาอูมากเลยนะ ฉันเห็นใจเขามากเลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่าเขาเหี้ยมากๆเป็นมาเฟีย แต่ว่าพอมาเจอเขาที่ในงานอ่ะในฮอลล์นั่นน่ะ สองวันอ่ะเขาน่ารักเขาเจอนวัดเขากอดนวัดเขาเจอมามีเทเลซ่าผู้หญิงที่ดูแลนางงามทั้งหมดเขาก็เข้าไปกอด เจอนางงามเขาเขาก็จับมือกับแม่เขาก็มาจับมือแต่แม่อายุเยอะกว่าเขาไงแม่หกสิบเจ็ดเขาก็เขาก็กอด เขาแสดงฝรั่งในการกอดเนี่ยแสดงความความรัก ความเคารพ เข้าใจหรือเปล่า อืม user สองศูนย์สามสวัสดีครับคุณแม่ แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลำดับสิบห้ามหนีพรรคเพื่อไทยไม่หนีกูพร้อมชน บัดเดี๋ยวพอเขาเขาแต่งตั้งกูปุ๊บกูจะออกไปช่วยเขาหาเสียงทุกจังหวัด กูไปช่วยหาเสียงทุกจังหวัดเลยกูมี power มึงรู้หรือเปล่ากูมี power รีวิวตามฉันบอกว่าแต่เขาสละกันเพราะมันไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมยังไง อินิโกมันไม่สวยมันจะเอาที่หนึ่งเป็นไปได้ยังไง อีเวเนมันไม่ได้ที่หนึ่งเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าวันพรีดิมมันไม่ตั้งใจเดินมันเดินเหมือนกับทะเลาะกับผัวมา แล้วก็ทำผมแก่ อีเวเนแล้วแก้ผ้ามาไม่สวย ไม่มีเอวกิ่วเอวคอดตรงเป็นไม้บรรทัด เวลาเขาให้คะแนนเขาให้ทุกอย่างกูไปก็เป็นกรรมการมาก่อน มึงดูมึงต้องดูรอบๆบอกว่าไม่ยุติธรรม เหมือนพี่ณวัฒน์เนี่ยเขาจะเลือกนางงามอ่ะ ถ้าหากสวยแต่สันดานไม่ดีอ่ะให้ทำอะไรก็ไม่ยอมทำให้ขายของก็ไม่ยอมขาย เขาก็ไม่เอาเอามาแล้วมีปัญหาวุ่นวายให้มันได้มงพอจะใช้มันแบบว่ารับงานว่ามันต้องทำงานให้เราเจ็ดปีไง ของพี่ณวัฒน์นิมิตแกเนี่ยได้มาแล้วต้องทำงานให้พี่ณวัฒน์เจ็ดปีนะสัญญาเจ็ดปีนะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ทำหรอกพี่ณวัฒน์เขาดูคนไหนดังเขาก็ถึงเอาเจ็ดปีคนไม่ดังเขาก็ปล่อยไปเลยไม่สนใจช่างหัวมัน อ่าแล้วมันมีปัญหางี่เง่า อันนี้แค่แค่ไม่ได้ที่หนึ่งก็กะละไม่ยุติธรรมที่หนึ่งมีคนเดียวแล้วอีอีนิโกก็จะเอาอีเวเนก็จะเอา อีเม็กซิโกมึงดูมันก็น่ารัก มันน่ารักแบ๊วแบ๊วมันตัวเตี้ยก็จริงแต่มันน่ารัก มันใส่ชุดประจำชาติก็น่ารักมากเลย มันใส่ชุดที่พวกมึงบอกว่าเป็นนางเอกงิ้วอ่ะ แต่อยู่บนเวทีมันสวยเว้ย สีมันสดใสมันรับกับไฟ มันน่ารักมันสดใสอายุมันน้อย แต่พวกมึงดูนางงามชอบเอานางงามแก่ๆอย่างอีเจสซี่เจ็ดสี่แก่จะตายห่า ยังจะเชียร์บอกให้เจสซี่มาประกวดมาทำไม ไม่มีคนใหม่ๆเหรอกูอยากดูคนใหม่ๆเอออยากดูอ่ะลูกสาวหมอสุนินเคที่มาประกวด คนก็บอกว่าเคที่ตัวเตี้ยจะประกวดได้เหรอเขาเอาน่ารักสดใสแบ๊วๆอายุยี่สิบสองเอง ฉลาดอัจฉริยะภาษาก็ได้ ขายของก็เก่งเดี๋ยวจะจับเคที่มาช่วยพี่ณวัฒน์ขายของ รู้เปล่าเคที่อ่ะ ไลฟ์สดสิบวันได้สิบล้านแล้วนะเคที่อ่ะ นางนางไลฟ์สดแค่สิบวันนั้นได้เงินสิบล้านแล้วเคที่อายุยี่สิบสองเอง นางงามมันควรจะอายุสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมันจะใสใสแบ๊วแบ๊ว ไม่ใช่เอาแก่ๆเจนเวทีไปเวทีนู้นไปเวทีนี้ ดูแม่งสิบปีก็มีแต่อีพวกนี้มาประกวดวนไปวนมาเวทีนั้นกูดูจนเบื่อ ทีวีต่างๆเขาไม่ถ่ายทอดเพราะมันเรตติ้งไม่ดีคนไม่ดู มันเบื่อไง